โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมช่างบีช่างนิคโอเพนจักรยานซิ่งนะครับ วันนี้มาดูโอเพนเล็กนะครับมาดูกันครับ โอเคครับก็มาดูกันครับอันดับแรกเริ่มจากชุดหน้านะครับก็จะเป็น ถังมีเนียมนะครับแล้วก็ โลนะครับ จะเป็นโลส้มนะครับ ดุมก็มันเปลี่ยนนะครับมันเปลี่ยน
เปลี่ยนสีดำครับ
อัน
ทรงเคงครับทรงเคง
นี้กองเหล็กครับทำเอาครับทำเองครับ
ครับอันยน
ล้างเชือดแล้วนะครับ เดี๋ยว
แต่
แล้วก็ จะใส่เลกูเลตอยู่นะครับ ลอง
ก็สะบัดเหมือนเดิมครับ ไม่มีอู่กูทำเองนะครับทำเอง นี่นั่งดิ นั่งรถเพ่นี่ครับดู
จะเป็น ฝั่งนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็หัวจุกนะครับก็5 บาทนะครับ Here we go. ขึ้นไปข้างบนนะครับ อันนี้ก็ของเก่านะครับ
ใส่โชคครับใส่โชคอยู่ใส่โชคใส่โชค
สแตนนี่ เพิ่งทำใหม่นะครับ เดี๋ยว เขียวข้างบน เร็วๆอันย่น
อามย่นดิ
มาดูข้างหน้าครับก็ย่นหน้าและหลังนะครับ มาดูข้างหน้าครับนี่ครับย่น ครับเข้ามาดู นี่ครับผม แล้วก็ข้างหลังนะครับ ตัดออกเลยนะครับ เราจะย่นเข้าอีกอยู่นะครับ
ดูวิธีฐานครับ รักรถแค่ไหน
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับสำหรับมารีวิวรถ โอเพนเขียวให้ดูแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมขอแค่500ผู้ติดตามได้ไหมครับสำหรับคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับขอขอบคุณครับ